สวัสดีค่ะ วันนี้เห็นกุ้งสดๆนะคะ กับปูม้าสดนะคะ อันนี้หน่อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาทำอะไรคะเมนูแซ่บๆนะคะ ดูพริกนะคะ วันนี้ใจกล้ามากเลยจะใส่พริกขนาดนี้นะคะ มีมะละกอนะคะ มีมะเขือเทศ แล้วก็กุ้งสดกับปูม้าสดนะคะปลาคาเราไปสโลใส่พริกลงไปเลยนะคะ ตามใจชอบค่ะ เป็นเมนูที่หน่อยไม่ได้ทานนานแล้วค่ะ ก็อยากจะทานนะคะ ตอนนี้ก็ขอจัดเลยแล้วกันค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยชูรสค่ะ ชูรสนะคะ นิดหน่อย ตามใจชอบนะคะ โขลกเลยค่ะ ตำส้มตำปูปลาร้าทะเลนะคะ ทะเลของหน่อยนี่คือก็มีแค่ปูม้ากับกุ้งสดนะคะ ตำพอละเอียดนะคะ ตำหยาบๆพอไม่ต้องละเอียดมากเห็นไหม พูดผิดพูดถูกค่ะ เอฟ ซี เข้าใจกันนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ อุปกรณ์นะคะ น้ำมะนาวค่ะ ขอลองใส่เปลือกมะนาวลงไปนะคะ เห็นเขาตำกันแบบว่า ใส่เปลือกมะนาวลงไป อุ้ย มีพริกหลงเหลืออยู่หนึ่งอันค่ะ จัดไปนะคะ โดนน้ำมะนาว จะละเอียดไหมเนี่ย ใช้บี้เอาแล้วกันค่ะ โอเค เดี๋ยวนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ยี่ห้อนี้ค่ะ แซ่บค่ะ สุนารี ลืมพระเอกของเรานั่นคือ น้ำพริกเผาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ หน่อยไม่มีน้ำเชื่อมนะก็ใช้น้ำตาลแทนนะคะ อาหารเที่ยงค่ะวันนี้ค่ะ หน่อยไม่ได้ทำงานนะคะวันนี้ อยู่บ้านขอจัดอะไรที่แซ่บๆนะคะตามด้วยมะเขือเทศนะคะลูกเล็กไม่มีก็ใช้ลูกใหญ่แล้วกัน ตามด้วย มะละกอค่ะ คลุกเคล้าเลยค่ะ มีกระเด็นกระดอนด้วย โอเค ตามด้วยกุ้งค่ะ ปูนี่หน่อยจะใส่ทีหลังนะคะเพราะว่าเขาจะมีกระดอง โอเค เดี๋ยวปู มีกุ้งเหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ หน่อยจะใช้คนเอานะคะเพราะว่าหน่อยจะไม่ตำ คลุกค่ะคลุกเอา คลุกเคล้าเข้ากันนะคะทานกับขนมขนมจีนต้มค่ะ ปลาค่ะเดี๋ยวจัดจานให้ชมนะคะว่าเป็นยังไงค่ะแป๊บนึงค่ะ อื้อหือ กลิ่นแบบว่ายั่วมากเลยค่ะ พูดแล้วก็น้ำลายสอ ไปค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เน้นๆ ขอย้ำว่าอร่อยมากค่ะ